สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับมื้อนี้กะมาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางคุณแพรวพราวสู่ฟังเด้อครับพี่น้องเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC ถึงกับผิดหวัง หลังแพรวพราวทำแบบนี้ กับนักร้องในวง ลั่นเตือนเพราะอยากให้แก้ไข ปาดเกิดอีหยังขึ้นน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมก็คือว่าแบบนี้เนาะครับก็คือทางเพจนะครับพี่น้องเพจ เสือกผ่านสื่อนะครับเพิ่นได้มีการเอาคลิปนะครับของทางน้องเพลงพิมพ์ระดานะครับมาลงนะครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับจากเพจเสือกผ่านสื่อนะครับซึ่งเป็นคลิปนะครับคลิปเลี้ยวนะครับที่ทางน้องเพลงกับร้องเพลงกับทาง คุณแม่จินตลานะครับคุณแม่จินนั่นแหละครับพี่น้องนะครับซึ่งเพิ่นก็โพสต์ว่า เก่งมากๆสุดๆไปเลยน้องเพลง เพลงเลือกคนร้องนักร้องเลือกเพลงเยี่ยมเลยลูกจัดไปแบบปังๆดังๆเนอะนะครับพี่น้องแล้วบัดที่นี่ก็ มี FC นะครับมี FC เข้ามาคอมเมนต์พี่น้องนะครับซึ่ง FC ท่านนี้ก็ เข้ามาคอมเมนต์นะครับเป็นการแสดงความคิดเห็นนะครับเพิ่นคอมเมนต์ว่า บอกตามตรงนะแอดตอนนี้รู้สึกผิดหวัง จากการที่แพรวพราวตัดสคริปต์เปิดตัวน้องเพลงออกมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอ่าครับแต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับ ระเบียบยังมีเปิดตัวท็อปนารากร สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีอุ๋งอิงนะครับเสียงวิหกมีอ๊ะอาย ศิลปินภูไทย มีคอปเตอร์ นะครับ ลำเพลินโชว์มีก้อยชาลินี แพรวพราวจะมีเพลงพิมพ์ลดาไม่ได้เลยเหรอวะสั่นครับพี่น้องอันนี้เป็นความคิดเห็นของทาง FC นะครับหลังจากนั้นทางเพจนะครับเสือกผ่านสื่อนะครับเพื่อนก็เลยได้มาตอบคอมเมนต์ว่าเออจริงแฮะยังไม่เห็นน้องเพลงเลยเพิ่งสังเกตว่าสั่นครับพี่น้องนะครับแล้วก็มี FC ท่านอื่นนะครับมาคอมเมนต์ต่อนำว่าเราเห็นด้วยแต่เราว่าเราเข้าใจ แพรวพราว น้องต้องขยันฝึกร้องเพลงให้มากกว่านี้เพื่อก้าวข้ามจุดนั้นเพราะน้องเปลี่ยนเพลง ร้องเรื่อยว่าสั่นครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็เป็น คอมเมนต์นะครับบางช่วงบางตอนนะครับของทาง FC นะครับพี่น้องที่เพิ่นได้เข้ามาคอมเมนต์เพิ่นรู้สึกว่าผิดหวังผิดหวังที่น้องเพลงนะครับได้แสดงหน่อยเกินไปประมาณนี้เนาะพี่น้องระบบมีสคริปต์เปิดตูของน้องประมาณเนี่ยครับก็เลยเป็นการแนะนำเป็นการเตือนนะครับอยากให้ทางคุณแพรวพราวนะครับให้น้องได้แสดงโชว์หลายกว่านี้แน่ประมาณนี้เนาะพี่น้องก็เป็นการเตือนเพราะอยากให้ทางคุณแพรวพราวแก้ไขแต่ต้องบอกก่อนเด้อครับพี่น้องอันนี้บ่แม่นว่าเพิ่นไปด่าไปว่าคุณแพรวพราวเด้อครับคือเพิ่นแค่รู้สึกว่าผิดหวังแล้วก็เสนอแนะนะครับว่าอยากให้คุณแพรวพราวให้ทางมีสคริปต์เปิดตัวให้น้องเพลงแน่ประมาณนี้วงอื่นหลายๆวงก็ยังมีได้ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับมื้อนี้ผมเอาข่าวสารมาอัปเดตมาเว้าให้ฟังเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ